ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ ทักษะแรกนะครับที่ครูจะสอนคือการเดาะ ข้างเท้าด้านในนะครับ ทีเดียวจับนะครับทีเดียวจับ ใครที่ยังไม่เป็นเลยนะครับ ครับเวลาฝึกนะครับ บริเวณลูกนะครับลง ตะตุ่มนะครับลักษณะนี้อย่างนี้ไม่ถูกนะครับ นี่ลงลักษณะนี้นะครับ ขึ้นระดับเลยเขา ทีเดียวก่อนนะครับถ้าจับได้ก็แสดงว่า control ลูกได้นะครับเล่นได้ ค่อยๆเพิ่มนะครับไม่ต้องเร่งจังหวะ
จะไม่ได้เห็นท่าสวยๆแล้วนี่
ทีเดียวจับนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่เป็นแล้วก็ฝึกได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เป็นเลยก็ฝึกแบบนี้ก่อนนะครับนักเรียนทีเดียวก่อนนะครับทีเดียวจับ นะครับ ครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ1 2ครับไปเรื่อยๆนะครับ1 2ให้ได้สัก50 ลูก100 ลูกยิ่งดีครับนักเรียน ไปเรื่อยๆนะครับจับไปเรื่อยๆนะครับ ครับสั้นๆนะครับฝึกกันนะครับนักเรียนครับสวัสดีครับ